จัดแถวเร็วไปถึงนู้นเลย
บวช
เอามือขวาแตะ
โครงการท่องทุนทำอบรมเยาวชนเมืองยะลา สามเณรร่วมนำซุ้มนะครับ
เร็ว เอามือ
แปด
จับบาตรข้าง
ลูก ในการมีพระมาบวชลูกมาบวชมีสาระ
เอาบาตรเอาบาตรไว้ด้านข้าง เอาบาตรไว้ด้านข้างจับดีๆอย่าให้หล่น
นะครับเพราะว่า
เร็วเร็ว
การโครงการการ
บาตร มือขวาเร็ว เร็วเร็วเร็วขยับมา
โดย
ลงไปด้านหลังไปขยับ
โดย โดย
ขยับ
ว่า
มือซ้ายแตะไหล่คนแถว
ชุมชนพบที่ตะคอย
ดวงแก้ว จัดแถว
ตอนนี้คอยนั่ง
หันหน้ามาไม่ต้องหันไปที่อื่นไปดูตรงคอคนหน้าไหม
ชุมชนห้องเมืองที่ยักษ์
ดูตรงคอคน
มา พี่น้องชาวชุมชนห้องเมืองที่เทศบาลนครยะลา
เดินเรื่อยๆมีสติ ไม่คุยกัน
และชุมชนใกล้เคียงรวมกิจกรรมโครงการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยวัดกลางผู้สูงอายุ เราสืบสานวัฒนธรรมไทย วันนี้ วันนี้วันนี้ห้าหกเจ็ดต่อเลือครับนะเวลาสิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกานี่บ่ายสองโมงครับนะ หน้าร้านไอโรบิกชุมชนพ่อเมืองที่กับมีพิเศษลักนี้เลยนะครับสวัสดีครับท่านผอ กำหนดการกับเวลาสิบหกนาฬิกาคณะกรรมการพร้อมกันในร้านไอโรบิกอาโรบิกนะครับชุมชนพ่อเมืองที่เวลาสิบหกสามสิบผู้สูงอายุและผู้ร่วมงานลงทะเบียนชมรมลูกเจ้าพอรักเมืองการำตอนรับ มีคาดไม่ได้เลยคือ ลูกเจ้าพอรักเมือง ครับพี่น้องครับ ครับครับ เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาประธานข้าเปิดงานแสดงมโนราชุมชนกลุ่มภาษาแสดง การแสดงของผู้สูงอายุชุมชนพ่อเมืองที่รดน้ำผู้สูงอายุรับประทานอาหารและขนมพื้นบ้านการแสดงชมดอกไม้บานผูโก การแสดง ไลแดนของลูกเจ้าพอรักเมือง
มา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ทั้งหลาย นาน นะโมตัสสะ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภา เว นัส ภ วันตุเต
ครับขอเชิญลงเพลงนะครับ อ่า สรุป ครับ กับสวัสดีญาติท่าน กับวัดนี้ก็ได้เวลา ที่จะประกอบพิธี ไหว้พระรับศีล กับเจ้ากับบูชาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมงอิสักกาเล ตังภะคะวันตังอภิปุชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมนิสักกาเลนิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่ง ธรรมะเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว อิเมงอิสกาเลนิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มายังพัตเตเวสุงเวสุงรักนัตยาติสลเนนัสงะ ศีลนิยาจามา ทุติยมปีมยัง เอ เวสุงเวสุงรักนัตยา ติสลเนนัสงะ ปัญจศีลายาจามา อาติยมปีมยังพัตเต เวสุงเวสุงรักนัตยาติสลเนนัสงะ ปัญจศีลานิยาจามา
โม ตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง
นะ
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาทางสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะ ติ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา มัจจปมาจตานาเวระมณีสิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะ สมาธิยามิ
อิ จติ มิอิมาปัญจปตานิสมาธิยามิอิมา นิสิกขาปะทังสมาธิยา
สีเลนะสุขติงตี
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
มีวินัย ไปศึกษา คำสอนขององค์พระสัมมา รักปกป้องพระพุทธศาสนาเทศนาแก้วกล้าเข้าถึงพระธรรมกายภายใน เป็นเนื้อนาบุญของโลกสุขะ
โอ้ กับการจะบวชสามเณรการเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับแต่ถ้าว่าการจะบวชสามเณรแล้วไม่มีญาติโยมที่คอยดูแล อ่ารวมทำบุญตักบาตรหรือถวายภัตตาหารถวายน้ำปานะ อะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ การจะบวชก็ไม่ ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับเพราะความรักความสามัคคีของ นะครับของญาติโยมที่เป็นพลังสำคัญในการดูแลพระพุทธศาสนาที่ทำหน้าที่ นะครับพระกาโชนเนร เนรกาสืบทอดพระพุทธศาสนานี่คือต้นกล้านะครับต้นกล้าของพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นญาติโยมครับพี่น้องทุกคนคือคนสำคัญนะครับคือคนสำคัญ ของพระพุทธศาสนาทำให้ศาสนาอยู่ได้ก็คือพุทธบริษัทที่อะไรพี่น้องเออ นะครับ แต่ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็อย่าลืมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแต่ วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเมษายน พี่น้องก็มาพบกันที่ชุมชนพ่อนเมืองเที่ยงนี้เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันสงกรานต์นะครับนะ จะเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกากับที่โมงเย็นนะครับ ของพ่อเมืองซี่และชุมชนลักกองรอยกับ วันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบและก็ลืมไม่ได้นะครับวันนี้เวลา หกโมงเย็นพร้อมกันที่วัดเมืองยะลาพระรามหลวงในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะครับในเวลาหกโมงเย็นที่ศาลาป่าชานะครับศาลาป่าชาหรือว่าศาลาชาปน ชาปนสถานวัดเมืองยะลานะครับและก็วันที่หกเราก็จะได้ทำบุญตักบาตรให้กับบรรพบุรุษนะครับ วันนี้เวลาหกโมงเย็นที่วัดเมืองยะลานะครับนะ ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ญาติโยมพาเทียนไปกันพาเทียนไปกันใครที่มีบัวนะครับใครที่มีบัวก็จุดธูปเทียนที่หน้าบัวบรรพบุรุษนะครับของพ่อแม่พี่น้อง ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนสำหรับวัดเมืองยะลาพระรามหลวงนะครับ นั่นแต่เดี๋ยวใต้รูปไหม พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับตักบาตรเสร็จอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวจะใต้รูปบันทึกประวัติศาสตร์นะครับอย่าเพิ่งกลับใต้รูปกับสามเณรนะครับใต้รูปกับสามเณรใต้รูปกับพระ ญาติโยมนะครับ ถึงมาตั้งเม็ดตั้งเพลตั้งเพลนะครับอย่าเพิ่งลดเลยนะครับอย่าเพิ่งลดเลยโอ้ตลาดพังบางที่ของเราพอได้พอได้นะครับพอได้ คือมีความรักมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ในการ รักษาศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกกิจกรรม ชุมชนของบางที่ของเรา กระทำทุกกิจกรรมนะครับ ไม่ว่า วันสงกรานต์ ก็วันที่เจ็ดนี้นะครับวันที่เจ็ดนี้ก็อย่าลืมนะครับเวลาที่ที่วันเย็น ก็ได้ว่าสิบหกนาฬิกาตัวนั้นหนับมือกันแล้ว เพราะว่าที่ที่วันเย็นนะ เราจะพบกับนางรำที่สวยที่สุด
ตามพระอาจารย์มาตรงกลางมาเร็ว
ของจังหวัดยะลา
เดี๋ยวมาถ่ายรูปหมู่ก่อน
ถ้ารำตีเสียงที่สวยที่สุดเลย
ตามพระอาจารย์มาถ่ายรูปหมู่ใช่ไหม
นะครับ ตักจากสายลับเลยก็ได้ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเรา อ่าเราจากตรงนี้ก็ได้นะได้ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยอ่า นะครับนะ